วันนี้จะมาสอน เกี่ยวกับ Object หรือส่วนประกอบของ Excel นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่ง หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะยังเรียกไม่ตรงกัน หรือเรียกไม่ถูกว่าส่วนนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะมาแนะนำกันเป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่ใช้ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อาจจะ ไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ เพิ่งมาเล่นนะครับ หรือจะเป็นมือเก่า แต่อยากจะรู้ว่า แต่ละส่วนประกอบ เรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ก็ สามารถจะดูคลิปนี้ ทำความเข้าใจ นะหรือว่า ทบทวนความเข้าใจว่าเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมนูของ Microsoft Office 2007 เป็นต้นมานะครับ จะกลายเป็นริบบอนไปหมดแล้ว ลักษณะของริบบอน ก็จะเหมือนริบบิ้นนะครับ ก็จะเป็นเมนูในแนวนอน Microsoft Office 2003 เมนูจะเป็นลักษณะของ การหยดลง ด้านล่าง ซึ่งมันจะมีปัญหา ทำให้นะครับ ไปบังส่วนต่างๆ ของพื้นที่ใช้งานนะครับ ลักษณะหยดลงก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้บังส่วนต่างๆของพื้นที่ใช้งาน ก็เลยกลายเป็นเมนูแบบริบบอนแทน การอ่านเมนู ให้อ่านที่ เมนูหลักก่อนนะครับ เช่นเมนู Insert แล้วก็กลุ่ม เมนู Tables เมนู Page Layout กลุ่มเมนู Themes กลุ่มเมนู Page Setup แล้วค่อยเข้าไปอ่านในเมนูย่อยนะครับ ก็คืออ่านเมนูหลัก เมนูใหญ่ก่อน อ่านกลุ่มเมนู แล้วค่อยเข้าไปอ่านในเมนูย่อย ก็จะทำให้เราสับสนน้อยลง นะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นเมนู ส่วนด้านบนนี้เรียกว่า Quick Access Toolbar นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มลดได้ตามสะดวก การ คลิกเมนูนะครับ เมื่อคลิกไปแล้ว เราสามารถ scroll เมาส์ ไปหน้าถอยหลังเพื่อที่จะนะครับเลือกเมนูอื่นๆ โดยไม่จำเป็นต้องนำเมาส์ไปชี้และก็คลิก กรณีที่ มีการเพิ่มเมนูเข้ามา เราสามารถที่จะคลิกขวา นะครับ คลิกขวาตรงเมาส์แล้วเลือกที่จะ จัดการกับริบบอนได้ นะครับ คลิกขวาสามารถทำได้ทุกตำแหน่ง ไม่เฉพาะบนเมนูเท่านั้นนะครับ คลิกขวาที่ใดก็ได้ มันเป็นเมนูลัดนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของเมนู ส่วนถัดมานะครับ ก็คือบรรทัดถัดมา มันจะเป็นส่วนของ name box name box เอาไว้สำหรับการเขียน range name นะครับ หรือเพื่อดูว่าณปัจจุบันนั้นเซลล์ที่เราเลือก เป็น range name ชื่ออะไร name box สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย อันนี้เพียงคร่าวๆนะครับ ด้านหลังของ name box ก็คือ formula bar formula bar ใช้ในการ ดูสูตร หรือจะเขียนสูตร แก้ไขสูตรก็ย่อมได้ เราสามารถใช้ name box ในการเขียนสูตร ช่วยเขียนสูตรได้ด้วยนะครับ อันนั้นคือความสามารถของมันในรายละเอียด ถัดมานะครับก็คือเป็น เรื่องของ worksheet แล้วนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ เรียกว่าปุ่ม select all ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวคอลัมน์ ตรงนี้ก็จะเป็น หัวบรรทัด นะครับ เราสามารถ คลิกเลือกทั้งบรรทัดโดยนะครับ คลิกตรงหัวบรรทัด สังเกตลูกศร ถ้าเป็นลูกศรสีดำอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นการเลือกทั้งบรรทัด นะครับ เช่นกันถ้าอยู่ด้านบน ถ้าลูกศรเป็นอย่างนี้จะเป็นการเลือกทั้งคอลัมน์ ทั้งคอลัมน์และบรรทัดเนี่ยสามารถที่จะขยาย หรือยุบได้ตามต้องการ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่ขอบของคอลัมน์นะครับ จะเห็นเป็นลูกศร ชี้ไปทางซ้ายและทางขวา เราสามารถที่จะลากเลื่อนเพื่อจะขยายหรือยุบได้ เช่นกัน ในแนวบรรทัดก็เช่นเดียวกันครับ สามารถที่จะขยายหรือยุบได้เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็คือ เรื่องของหัวคอลัมน์และก็บรรทัด ส่วนอื่นก็จะเป็น เซลล์แหละนะครับ ในเซลล์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ คีย์ข้อมูลได้ 4 รูปแบบนะครับ ก็คือ text number error และก็ค่า logical text ก็คือตัวหนังสือนะครับ number ก็คือตัวเลขต่างๆ รวมถึงวันเดือนปีด้วยนะครับ แล้วก็ค่า error ก็คือ is ก็คือเช่น na divide by 0 ref นะครับ null อะไรต่างๆ อันนั้นเป็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็ส่วนล่างถัดมาจะเป็นเรื่องของ status bar นะครับ ตรงนี้สามารถคลิกเพื่อที่จะเลือกคลิกขวานะ เพื่อที่จะเลือกชีตต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อของชีตคลิกขวาได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เลือกเมนูต่างๆ ตรง Status Bar เนี่ย จะแสดงผล หลายๆ รูปแบบนะครับ ไม่ว่า จากการกระทำของพวกเรานะครับว่าเมื่อคัดลอกไปแล้ว ให้สังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรง Status Bar นะครับ ชี้ว่าอะไร เช่น select destination and press enter or choose page หมายถึงว่า หลังจากที่เรามีการ copy ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะทำได้ต่อจากนั้นมีอะไรบ้าง โปรแกรมก็พยายามที่จะบอกเรานะครับ อันนี้เรื่องของ status bar ในส่วนถ้าสมมุตินะครับ เรามี ค่าใด ๆ อยู่ ในเซลล์นะครับ ตรงส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรง status bar ในส่วนที่ด้านขวา มันจะแบ่งเป็น 3 ข้อมูลหลักนะครับ ก็คือ average มี count และก็มี sum อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้โดยคลิกขวาไปนะครับ ซึ่งจะมีให้เปลี่ยนได้เยอะแยะมากมายว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ตรงนี้เรียกว่า horizontal scroll bar ตรงนี้เรียกว่า vertical scroll bar ตรงนี้เป็นการซูมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น layout page layout อันนี้เป็น normal นะครับ อันนี้เป็น page layout อันนี้ show page break view นะครับ show page break view ตรงนี้ก็คือถ้าจะกลับมา normal ก็คลิกตรงนี้ อันนี้เป็นกล่าวโดยสรุปเร็วๆนะครับ อันนี้ก็คือแค่เรื่องของหน้าจอโปรแกรม แต่ว่าในการใช้งานต่างๆนั้นนะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายและมีความสามารถสูงมาก นะ ยกตัวอย่าง ข้อมูลใน1เซลล์ ใน 1 เซลล์ เราสามารถเขียนอักขระได้ถึง 32,767 อักขระ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แล้วทั้งหมดมีกี่เซลล์ เราก็สามารถจะคลิกค้างตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่า ทั้งหมดนั้นมีกี่บรรทัดและก็กี่เซลล์ อยากจะรู้ว่าทั้งหมดนี้สามารถบรรจุได้อีกกี่อักขระนะครับ ก็เอา 32,600 32,767 คูณด้วยผลของ จำนวนบรรทัดคูณจำนวนคอลัมน์นะครับ ก็จะได้ อักขระทั้งหมดที่สามารถคีย์เข้าไปในหนึ่ง worksheet ได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ไม่มีใครที่จะใช้ ทั้ง worksheet ได้นะครับ ยากมาก นะวันนี้เพียงแต่ คร่าวๆนะครับ เพียงแต่อธิบายให้เห็นถึง object ต่างๆของ Excel นะครับ การเข้าถึงอย่างคร่าวๆนะครับ คลิปถัดไปก็จะเป็นการอธิบายส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ